รียญที่ เอฟ ซี นำมาขายเนี่ยเขาก็ดูจากคลิปป้านาถแหละค่ะดูจากคลิปที่ป้านาถรับซื้อแบบนี้แหละแล้ว ก็ตรงกับเหรียญที่เขามีอยู่นะคะก็ส่งมาแค่นี้ก็ส่งมาได้นะคะกล่องเล็กๆมีอันนี้น่าจะเป็นเลขที่บัญชี เพราะว่าเล็กๆไม่มีรายการอะไรของมีไม่เยอะค่ะก็จะมีสี่หกนะคะสองเหรียญ เหรียญห้าบาทปีสองห้าสี่หกนะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละสามร้อยบาทค่ะนะคะสภาพนี้นะคะสวยๆคือสภาพเหรียญที่ป้านาถรับซื้อนะคะขอให้เป็นเหรียญที่ขายต่อได้ค่ะเป็นเหรียญอยู่ในสภาพที่ พร้อมที่จะสะสมนะคะนักสะสมนำไปสะสมต่อได้นะคะคือเหรียญที่ขายต่อได้นั่นแหละนะคะเหรียญทุกเหรียญที่ป้านาถขายต่อได้นะคะป้านาถรับซื้อ ป้านาถเน้นย้ำตลอดเลยนะคะเหรียญป้านาถเป็นแม่ค้าซื้อมาซื้อมาขายไปค่ะรับซื้อเพื่อขายต่อจะซื้อทุกเหรียญที่ขายต่อได้นะคะเหรียญที่ขายต่อไม่ได้ไม่ซื้อนะคะเหรียญที่ขายต่อไม่ได้เช่นเหรียญที่ไม่ได้รับความนิยมเหรียญที่มีเยอะมากทุกคนมีนะนะขายไม่ได้แน่นอนและเหรียญชำรุดนะคะเหรียญที่อย่างนี้เหรียญเหรียญพศที่รับซื้อแบบนี้เหมือนกันแต่ถ้าเป็นชำรุดไม่รับนะคะชำรุดไม่รับบอกเลยว่าชำรุดนะคะไม่รับเพราะขายต่อไม่ได้ชัดเจนนะคะทุกคน ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายเลยนะคะเหรียญเป็นเหรียญปกติเหรียญหมุนเวียนเหรียญสตังค์ทอนธรรมดานี่เองที่ป้านาถรับซื้อแต่ ต้องเป็นเหรียญที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ขายต่อได้ค่ะเช่นอย่างนี้นะคะสภาพสมบูรณ์เหรียญห้าบาทปีสองห้าสี่หก สภาพสมบูรณ์แบบนี้นะคะรับซื้ออยู่ที่เหรียญละสามร้อยบาทจากเมื่อก่อนเลยนะคะเหรียญที่เคยซื้อขายกันราคาถึงหกร้อยบาทแล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆห้าร้อย ห้าร้อยจนปัจจุบันนี้นะคะลงมาเหลือสามร้อยป้านาถยังไม่รู้ว่าแนวโน้มวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไรแต่คิดว่าไม่น่าจะลงไปฝันนี้แล้วล่ะเนาะสามร้อยนี่ก็ อย่าลงอีกเลยนะขึ้นเถอะขึ้นขึ้นให้ให้สูงกว่านี้อีกเถอะนะ ใจภาวนาค่ะภาวนาอยากจะให้ ของสะสมมีราคาป้านาถเมื่อก่อนนะคะป้านาถจะพยายามไม่ขายถูกจะขายไม่ถูกจะขายแพงหลายคนจะบอกเลยว่าป้านาถขายของแพงแต่ก็ซื้อป้านาถเพราะว่ามั่นใจว่า ได้ของจริงได้ของชัวร์แต่ก็น้อยที่คนจะคิดแบบนี้นะคะคนคิดแบบนี้คือมีจำนวนน้อย และอย่างป้านาถนะคะรับซื้อเหรียญบางเหรียญนะคะในราคารับซื้อสูงกว่าที่เขาลงขายปกติป้านาถก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหมคะอยู่ไม่ได้จริงๆป้านาถก็จึงปรับลด ตามราคาท้องตลาด อย่างเหรียญนี้ที่ป้านาถรับซื้อสามร้อยเพราะว่ามีคนขายอยู่ ขายอยู่สามร้อยห้าสิบ เขาขายในในห้องในเพจในในกลุ่มในกลุ่มขายเหรียญนะคะเขาขายกันอยู่สามร้อยห้าสิบป้านาถรับซื้อสามร้อยห้าสิบซึ่งคนเขาขายสามร้อยห้าสิบป้านาถอยู่ไม่ได้แน่นอนนะคะป้านาถอยู่ไม่ได้แน่นอนป้านาถจึงต้องปรับลดลงมาเหลือสามร้อยเพื่อที่จะไปขายสามร้อยห้าสิบเหมือนคนอื่นเขาค่ะ เป็นเช่นนี้แหละค่ะนะคะ ทุกคนเข้าใจป้านาถนะคะ ทั้งที่ป้านาถไม่อยากรับซื้อถูก ไม่อยากจะนั่นเลย อยากจะรับซื้อให้ทุกคนได้ราคาแพงๆให้ให้ทุกคนขายได้เงินเยอะๆแต่ปัจจัยตามที่ป้านาถบอกอะค่ะ คือเป็นไปไม่ได้ที่ป้านาถจะต้องมามารับซื้ออยู่คนเดียวในราคาสูง ทั้งที่คนอื่นเขารับซื้อในราคาที่ถูกกว่า แล้วเขาขายได้ถูกกว่านะคะ นี่แหละค่ะเป็นปัญหาของป้านาถจะอยู่ตรงนี้นะคะป้านาถจึงจะเป็นต้องมาลดราคา ลดราคาตามราคาท้องตลาดนะคะ ทุกคนค่ะ โอเค